นาข้าวในทุ่งบางบาน อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของจงรักไกลภพกว่า 40 ไร่ กำลังเหลืองได้ที่รอเก็บเกี่ยว แต่ที่ผ่านมาฝนตกน้อย เมล็ดข้าวไม่ค่อยสมบูรณ์นัก และยังมีข้าวดีดที่เมล็ดลีบ เพราะต้องเจอกับน้ำท่วมก่อนหน้านี้ ทำให้เป็นอุปสรรคในการเก็บเกี่ยว
กินหมดข้าวดีอย่างเงี้ย
จงรักบอกว่าปีนี้แม้ได้รับข่าวสารว่าอาจจะแล้งยาวถึงปี 2568 ทำให้กังวลไม่น้อย แต่ก็จำใจต้องทำนาต่อ เพราะเป็นอาชีพเดียวที่หล่อเลี้ยงครอบครัว พร้อมภาระหนี้สินที่ต้องชำระ
ทำยังไงก็ได้ให้ชาวนามีรายได้อะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องไปส่งดอกเขาธกส.ถ้าปีนี้ราคาดี ข้าวราคาดีเราอาจจะไปผ่อนธกส.สักหมื่นสองหมื่นแต่ไอ้ที่กองอยู่มันยังเยอะอยู่ใช่ปะล่ะ แล้วธกส.เขาลดดอกให้เราปะล่ะ ใช่ปะ เขาเป็นสถาบันการเงินเขาก็ต้องการดอกผล แล้วเราจะไปเอาที่ไหนชาวนา ถ้าหยุดทำเขาก็จะร่วงแล้ว
เขายอมรับว่าที่ผ่านมาเคยได้รับคำแนะนำจากรัฐให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ไปไม่รอด เพราะประสบปัญหาโรคและแมลง สุดท้ายทำให้หนี้สินยิ่งเพิ่ม จึงยังไม่เชื่อมั่นกับการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่น ถ้ายังไม่มีความรู้มากพอ รวมถึงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องไปจนถึงการตลาด ทำให้ชาวนาจำนวนไม่น้อยท้อถอย และต้องกลับมาทำนาแบบเดิม เพราะมีราคาข้าวและรายได้ที่จูงใจมากกว่า
เราทำนาได้เพี้ยมาตอนนี้นะ สมมุติให้เราไปปลูกมัน แล้วมันจะได้ยังไงใช่ปะ ถ้าสมมุติให้เราไปปลูกมัน เราไม่มีความชำนาญเลยเนี่ยจะต้องแมงมันจะมาตอนไหนตลบยอดมันกันก็ไม่เป็น เราไม่มีความชำนาญน่ะจากประสบการณ์มานะ เมื่อก่อนนี้ให้พวกผมเนี่ยทำแก๊ป คือ เกษตรปลอดสารพิษ รัฐบาลสนับสนุนอบรม ถามว่า พอผมทำผลิตข้าวมาได้แล้วเนี่ย ผมจะไม่มีที่ขายแก๊ปอ่ะ ผมก็ต้องไปขาย ไอ้โรงสียายแช่มเนี่ยสมมุติว่าโรงสียายแช่มเนี่ย ก็ขายราคาเขาขาย 8,000 ก็ 8,000 ก็เท่ากันเราทำแก๊ปเหนื่อยจะตาย ใช่ป่ะไอ้ที่เขาใช้สารเคมีเขาก็ ไปขายเท่าเราเลยเนี่ย
ส่วนแปลงเกษตรแปลงนี้เป็นของบังออนคล้ายสีโพ เธอมีนารวมทั้งหมด 7 ไร่ ใกล้เก็บเกี่ยว นอกจากนั้นเธอยังแบ่งพื้นที่อีก1ไร่ทำเกษตรผสมผสาน เช่นกล้วยเพื่อเป็นรายได้เสริม และรองรับกรณีน้ำขาดแคลน หลังได้รับข่าวสารจากสื่อว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์แล้งยาวนาน แม้จะพร้อมปรับเปลี่ยน แต่เธอก็ตั้งคำถามเช่นกันว่าเมื่อหน่วยงานรัฐมีทางเลือกให้เกษตรกร ด้วยวิธีการลดพื้นที่ปลูก หรือปลูกพืชใช้น้ำน้อย แต่หลายองค์ความรู้ที่จำเป็นกลับไปไม่ถึงเกษตรกร
มาตรการว่าเนี่ยปีหน้าจะแล้งนะเก็บกักน้ำไว้ให้พวกชาวนาทำนะไม่ใช่ว่าแล้งมึงก็หยุดทำไปอย่างนั้นน่ะ เราอยากได้อย่างนั้นแบบว่าให้เราทำมาหากินกันให้เขาเข้ามาถึงพื้นที่เราว่าเราเดือดร้อนยังไง หน้าแล้งคุณจะอยู่ยังไงเนี่ยทำนานจะอยู่ยังไงเอาพืชอะไรมาให้ปลูกจะได้สักเท่าไหร่จะพอไหมกับค่าใช้จ่ายจะพอไหมกับค่าดอกเบี้ย ถ้าคนที่เป็นหนี้ธกส.จะพอกันไหม ไม่ได้ทำนาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะว่าชาวนานะผู้ที่เขารับจ้างเขาก็ไม่มีอาชีพกันรับจ้างหว่านรับจ้าง เกี่ยวรับจ้างฉีดยาทุกอย่างอ่ะมันชะงักหมดน่ะคนในพื้นที่เนี้ย
เมื่อน้ำหลากชาวนากลุ่มนี้สะท้อนว่าพวกเขาเป็นพื้นที่ที่ต้องรับน้ำแต่กรณีน้ำแล้งพวกเขาก็ยังไม่เห็นมาตรการช่วยเหลือที่ครบวงจรจึงอดไม่ได้ที่จะฝากไปถึงรัฐบาลใหม่หวังให้เข้ามาเร่งแก้ปัญหาชัดเจนเพื่อให้พวกเขามีโอกาสหลุดพ้นจากวังวนหนี้สิน นิตยา กิรติเสริมศิลป์รายงาน ค่ะนี่ค่ะก็คือเป็นบทเรียนแล้วก็เสียงสะท้อนอีกหนึ่งในมุมมองก็คือว่าในมาตรการของเชิงเศรษฐศาสตร์นะคะทางด้านของผู้เชี่ยวชาญก็สะท้อนว่าปรากฏการณ์เอลนิโญรอบนี้นะคะถ้าหากว่าไม่เร่งจัดการเนี่ยมันจะส่งผลกระทบระยะยาวต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจเดี๋ยวลองไปฟังเสียงอาจารย์วิษณุกันค่ะ
โดยที่เสนอนะปรับตัวกับเกษตรกรเนี่ยนะครับผ่านในเรื่องของการให้องค์ความรู้อย่างเพียงพอ ที่ผ่านมาก็ให้นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นองค์จำกัดเราก็ต้องบอกว่าให้เป็นแบบพี่อบรม3ชั่วโมงแล้วก็จากไปแต่การให้องค์ความรู้แบบใหม่จำเป็นจะต้องให้ตั้งแต่เริ่มทำเริ่มปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยว ซึ่งการทำตรงส่วนนี้ได้เนี่ยต้องยอมรับว่าภาครัฐเองเนี่ยมีบุคลากรที่จำกัด นะทำยังไงที่เราจะขยายความร่วมมือฮะนาทีนี้นะครับทั่วประเทศเรามีสถาบันการศึกษาทางด้านการเกษตรอยู่ ทำไมเราไม่ใช้การศึกษาตรงส่วนนี้เข้ามาช่วยความร่วมมือนะครับในพื้นที่สำคัญมากภารกิจไปงบประมาณต้องมาด้วยนะครับที่ผ่านมาขอภารกิจนะฮะให้ สถาบันการศึกษาในพื้นที่ช่วยแต่ว่าการช่วยแบบนั้นไม่ยั่งยืนนะครับมันต้องมีงบประมาณมาจัดสรรด้วยเพื่อที่จะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปอย่างเขาเรียกคู่ขนานกันไป ถ้าเกษตรกรได้ความช่วยเหลือที่สม่ำเสมอ แล้วก็เป็นคนในพื้นที่ด้วยนะครับผมเชื่อมั่นว่าความผูกพันความแน่นแฟ้นเนี่ยมันจะติดตามมาแล้วก็จะช่วย สร้างความมั่นใจให้เขาปรับเปลี่ยนได้ อีกสิ่งหนึ่งนอกจากความรู้ก็คือเงินช่วยเหลือ นะแล้วก็เงินช่วยเหลือเนี่ยก็แบ่งเป็น2แบบนะฮะ แบบแรกก็คือเงินช่วยเหลือเพื่อปรับตัว นะกับอีกอันหนึ่งคือเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นหลักประกันความเสียหาย
อย่างน้อยๆ พรุ่งนี้จะมียติการเสนอวาระการประชุมนะคะอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้มีหลายหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อนเอลนิโญรวมถึงปัญหาภัยแล้งและการตั้งคณะกรรมการที่จะทำงานเกี่ยวกับด้านนี้
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าไม่เร่งจัดการอีก 2 เดือนต่อจากนี้เนี่ยเรารอรับน้ำเข้าเขื่อนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากแล้ว ถ้าไม่รีบตัดสินใจ
ค่ะ
ก็อาจจะส่งผลกระทบกับเกษตรกรได้ค่ะ
คือ2เดือนนี้ยังรอฝนได้อยู่นะคะแต่อีก2ปีนับจากนี้ต้องรับมือกับภัยแล้งอย่างเต็มตัวประเด็นการประชุมพรุ่งนี้สำคัญจริงๆเพราะว่ามันกระทบกับชีวิตของเกษตรกรด้วยนะคะ